ยัยบูมรีวิวจะพามากินเมนูใหม่ของร้านดังที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังขยันเสิร์ฟแต่ของน่า eat ตลอดวันนี้บูมมาที่ร้านเดอะการะเกดสาขาสุขุมวิท
แล้ว
สามสิบหก อย่างที่บอกไปเลยว่าเขามีเมนูใหม่มาเสิร์ฟก็เลยเริ่มที่เมนูใหม่อย่างต้มยำเต้าหู้หมูสับน้ำข้นถ้วยนี้เสิร์ฟกันมาแบบร้อนๆเต้าหู้เด้งๆทุ่มๆและหมูสับขับถ้วยแบบไม่เกรงใจใครซดข้นๆร้อนๆแบบนี้บอกเลยว่านะจุดๆนี้เมนูแรกแบบโซแซ่บเกินถ้าถมลงไปอีกกับเส้นมาม่าบอกเลยว่าโคตรดีไปต่อที่เมนูที่เห็นปุ๊บเดอะการะเกดปั๊บอย่างผัดมาม่าไข่กุ้งร้อนไข่กุ้งแตกในปากเปาะๆอื้อเลยขอลองแวะกินคู่กันกับเมนูใหม่บอกเลยว่า
และ และ
perfect combination ค่ะหรือถ้าใครเป็นสายข้าวบูมแนะนำเป็นเมนูข้าวกุ้งซอสการะเกดไข่ดองไข่ดองและซีฟู้ดที่เขาให้มากินคู่กับจุ้งแบบว่าอร่อยเลยส่วนสายแซ่บขอเสิร์ฟเป็นเล็กซั่วจานนี้โซนัวปลาร้าทำถึงถูกต้องและขอแนะนำเป็นการสั่งหมูสามชั้นทอดมาทานกับเล็กซั่วเมื่อกี้โอ้โหโซแซ่บหลายจ้าพี่น้องปิดท้ายด้วยบลูฮาวายซาซาสดชื่นก็ถ้าใครที่อยากจะมาโซจึ้งโซแซ่บจี๊ดแบบบุ๋มก็มาค่ะเดอะการะเกดสุขุมวิท
ข้อง
สามสิบหกร้านจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยาวไปจนถึงสามทุ่มเลยจ้าใครกินเดอะการะเกดมาแล้วกี่ครั้งคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย